ค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆของนานานะคะ รูทวิ่งนะคะ สูตรรูทกับวิ่งของ Lotto VIP นะคะ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมนะคะ แนวโน้มวันนี้ไปได้ดีนะคะ สูตรนี้นะคะ ก็ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ให้นานาด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ใครที่รอสองตัวบน สองตัวล่าง หรือว่าสามตัวตรง สามตัวโต๊ด กรุณารอสักครู่นะคะ ตอนนี้กำลังจัดคิวให้อยู่เนาะ <laughs> คิวอาจจะเยอะหน่อย และตอนเย็นอย่าลืมมาลุ้นกาฮานอยนะคะ วันนี้ฮานอยนานาก็ให้ไปแล้วนะคะ ถ้าจะเป็นเลขวิ่งกับเลขรูทก็แนะนำเป็นหกกับเจ็ดนะคะ ส่วนสองตัวแล้วก็สามตัวนั้นก็เข้ามาดูในคลิปวิดีโอของนานาได้นะคะ เมื่อวานนี้แตกสองนอยเลยนะคะ ไม่ได้โม้นะคะ <laughs> เข้าอย่างต่อเนื่องเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วนะคะ ใครที่ติดตามอยู่ก็เข้าไปดูได้นะคะ อย่าลืมแทงกันนะคะ รับรองได้ว่าวันนี้น่าจะแตกอีกค่ะ อ้าวเรามาดูสูตรรูทกับวิ่งเนาะ Lotto VIP วันนี้เข้าได้ดีนะคะ วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ สูตรนี้อาจจะมีการคิดคำนวณนิดนึงนะคะ แต่ว่าจะไม่ได้มากมาย ส่วนเมื่อกี้ที่ให้ไปรูทกับวิ่งจะเป็นเว็บของ โฟร์วันเบ็ท นะคะ อาจจะเป็นเว็บใหม่สำหรับใครบางคนนะคะ ก็แนะนำได้ก็เล่นได้ดีเหมือนกันนะคะ อถอนง่ายโอนง่ายนะคะ แล้วก็เงินเข้าไวนะคะ โอเคค่ะ เรามาเริ่มกันเลย อันนี้ตั้งแต่รอบแรกมาเลยนะคะ วันนี้เข้าได้ดี อ่า ก็ใช้สองตัวข้างสองตัวบนนะคะ ถ้าเรารู้ว่าสามตัวออกอะไร เราก็ใช้สองตัวบน หมายถึงสองตัวข้างหลังเนี่ยนะคะ บวกกัน แล้วก็บวกเพิ่มอีกหนึ่งแต้ม บวกกันได้เท่าไหร่ แล้วก็บวกเพิ่มอีกหนึ่งแต้ม เราก็จะใช้สองตัวนั้น เอามารูด แล้วก็เอามาวิ่งในรอบต่อมานะคะ อย่างอันนี้รอบที่หนึ่งก็จะเป็นสองบวกหนึ่งใช่ไหมคะ จะได้เท่ากับสาม บวกเพิ่มหนึ่งแต้มก็จะเป็นสี่ สรุปแล้วเราก็จะเอาสามกับสี่นี้มารูดกับมาวิ่งนะคะ ก็อันนี้สี่เข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะ อันนี้เข้านะคะ ใครเห็นมือนานาอย่าตกใจนะคะ ผื่นยังไม่หายเนาะ ดูดีน่าเกลียดน่าเกลียด <laughs> เดี๋ยวเย็นนี้ไปหาหมอนะคะ หมอนัด ก็ไม่ไม่ต้องดูมือนะคะ ดูหวยนะคะ <laughs> ให้ดูดูเลขแล้วกัน แต่แต่ตัวเองเห็นตัวเองสภาพตัวเองแล้วรับไม่ค่อยได้ อ่า จะกลายเป็นว่าเบี่ยงเบนไม่ดูหวยไม่ดูมือกันซะละ <laughs> โอเคนะคะ โอ้ไม่กล้าเอามือเข้ากล้องเลยอาย โอเคค่ะ ต่อมานะคะ สี่บวกหนึ่งเท่ากับห้า ก็จะได้เป็นห้ากับหกมารูทใช่ไหมคะ หกเข้านะคะ อ่า เอาเข้า เข้าเฉพาะปลายมาร์กแล้วกัน อันนี้ก็จะได้เก้ากับศูนย์ใช่ไหมคะ ก็ศูนย์เข้าเก้าเข้า อันนี้ก็สองเด้งเลยนะคะ ต่อมานะคะ แปดกับศูนย์ ก็ เอ้ย อันนี้หลุด หลุดได้ไงเนี่ย เอ้ย หลุดไปแล้วหนึ่ง ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราเอาคืนเนาะ อย่างน้อยนานาก็ไม่ให้ขาดทุนอยู่แล้วค่ะ ยังไงเราก็ต้องได้ค่าขนมและ ค่ากับข้าวไม่พอ เอาค่าขนมก็ได้เนาะ <laughs> ต่อมานะคะ เก้าบวกห้าเท่ากับสี่ ใช่ไหมคะ ได้สี่กับห้า ก็เอาสี่กับห้ามารูทนะวิ่ง อ่ะ สี่เข้าวิ่งนะคะ อ่า ต่อมานะคะ สามบวกสองเท่ากับห้า ก็เอาห้า ได้ห้ากับหกใช่ไหมคะ อ้าว ตายอีกแล้วอ่ะ ไม่ นานา ยังไงเนี่ย ได้ห้ากับหกนะคะ ก็ต่อมา สี่บวกสามเท่ากับเจ็ดกับแปด อ่า เราได้แปดนะคะ ต่อมา หกบวกแปดเท่ากับสี่กับห้านะคะ ห้ามานะคะ ก็ยังไงไม่ให้ขาดทุนอยู่แล้วนะคะ จะพยายามเต็มที่ค่ะ ก็สามบวกศูนย์เท่ากับสามกับสี่นะคะ อันนี้สามเข้านะคะ โอเคนะคะ สิบรอบหลุดไปสองรอบก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะ ยังพอได้เนาะ ค่าขนมเนาะนิดหน่อย อันนี้สามกับสี่ก็นานายังไม่ได้ดูนะคะ ว่ารอบต่อไปคืออะไร อ่า ก็ประมาณสองรอบเต็มที่ก็รอบนี้ถ้าไม่เข้าก็แค่สามนะคะ โอเคค่ะ เหนื่อยใจเห็นไม่เข้าแล้วอ่อนใจไม่มีกำลังใจ โอเคค่ะ ยังไงเย็นนี้อย่าลืมลุ้นฮานอยกันนะคะ สำหรับใครที่กดติดตามแล้วก็บอกว่าไม่เห็นมีแจ้งเตือนเลย ก็อย่าลืมกดกระดิ่งตามนะคะ ถ้ากดติดตามแล้วไม่กดกระดิ่ง อันนั้นก็จะแจ้งเตือนช้านะคะ จะไม่ทันพวกนะคะ โอเคค่ะ ก็แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะคะ ใครที่รอหวยรัฐบาลอยู่ก็ประมาณไม่พรุ่งนี้ก็มะรืนเดี๋ยวนานาลงให้นะคะ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ เฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนค่ะ